ใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะเด้ออายเด้อ
ให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่นิรันดร์ขอให้เธอ
นักของประจายเจ้า เขามาตัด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  รักแรกที่หันไปนั้นเขาจะเอียงแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่
ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งคริสตศาสนา นิกายโปรเตสแตนต์แก่เยาวชน โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และฐานะของ
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชน วันนี้ด้วยความยินดีได้เป็นเกียรติเพราะ สมาชิกที่ดีที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพให้กับชุมชนและสังคม มีสมาชิกของสังคมที่ดีและมีคุณภาพ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ ในกระบวนการในการที่จะสร้าง คนที่มีคุณภาพ ในโอกาสนี้นะครับก็ขออำนวยพรให้การจัดงานบรรลุ